สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านกลับมาพบกับรายการรอบรู้กับมสธ.รายการที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันก็เป็นรายละเอียดการเปิดรับสมัครของนักศึกษาระดับปริญญาเอกซึ่งกำลังเปิดรับสมัครในขณะนี้ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจและต้องการศึกษาต่อในระดับนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะและวิทยากรที่ร่วมให้เกียรติกับเราในวันนี้ท่านก็เป็นผู้อำนวยการสำนักบัณฑิตศึกษาของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนั่นก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรภาสวายยิ่งค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาพูดคุยกันในเรื่องของระดับปริญญาเอกนะคะอาจารย์ว่ามีสาขาอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นเลยค่ะอยากจะให้อาจารย์ช่วยพูดถึงความแตกต่างระหว่างปริญญาเอกและปริญญาโทมีความแตกต่างยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะความแตกต่างนะคะในเชิงของเนื้อหาวิชานะคะคือความลุ่มลึกนะคะในแง่ของเนื้อหาแตกต่างกันนะคะแล้วก็แตกต่างกันเรื่องของกระบวนการวิจัย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าในระดับปริญญาเอกเนี่ยเท่าที่ตนเองได้เป็นฝ่ายเลขาของคณะกรรมการบัณฑิตของมสธ.เนี่ยนะคะแล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกที่เป็นกรรมการด้วยท่านจะให้ความสำคัญในโครงการที่นักศึกษาทำวิจัยระดับปริญญาเอกเนี่ยมาก
ค่ะ
บางโครงการนี้เราพิจารณากันเป็นชั่วโมงเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในแง่ของความแตกต่างเนื้อหานี่แตกต่างกันอย่างมากก็คือความลุ่มลึกแล้วก็การทำวิจัยจะต้องมีกระบวนการวิจัยที่ซับซ้อนนะคะแล้วก็ได้องค์ความรู้ใหม่อันนี้คือความแตกต่างกันนะคะแล้วก็แตกต่างกันอีกส่วนหนึ่งก็คือในแง่ของการสำเร็จการศึกษาเนี่ยในกระบวนการของปริญญาโทเนี่ยก็เพียงแต่เราอาจจะใช้วิธีการนำเสนอผลงานวิจัยหรือไป
ค่ะ ค่ะ
ใช้งานวิจัยเพื่อไปลงวารสารอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ในกลุ่มไหนเนี่ยเราก็ไม่เขาเรียกไม่กังวลมากนักแต่ถ้าเป็นระดับปริญญาเอกเนี่ยจะต้องเป็นอยู่ในฐาน TCI กลุ่มหนึ่งหรือเป็นการประชุมนานาชาติอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเรากำหนดกฎเกณฑ์ไว้ค่อนข้างจะยากและชัดเจนเพราะฉะนั้นคนที่ ผ่านกระบวนการระดับปริญญาเอกได้นี่เรียกว่าจะต้องมีคุณภาพ
ค่ะ
มากๆเลยค่ะ
ค่ะก็เป็นการแตกต่างแต่ว่าก็ต้องมีคุณภาพเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เวลาเรียนก็ต่างกันนะคะปริญญาโทเนี่ยเราเรียน2ปีหลักสูตร2ปีแต่ปริญญาเอกเนี่ยเรียน3ปีนะคะอย่างน้อย 3ปี
ค่ะ จะเรียนเพิ่ม
ค่ะใช่
อีกขึ้นอีกปีหนึ่งเพื่อให้แบบ
ค่ะใช่
ความรู้ปึกขึ้น
ค่ะเพราะฉะนั้นในแง่ของปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยเราเนี่ยนะคะของมสธเนี่ยเท่าที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็น การศึกษาที่คุณภาพจริงๆนะคะถ้าเรารู้จักคนที่จบมสธ.ในระดับปริญญาเอกลองถามเขาสิว่าคุณภาพยังไงเขาจะตอบได้ชัดเจนเลยค่ะอยากจะให้ไปถามแล้วก็งานวิจัยของคนที่จบปริญญาเอกของเรานะคะได้ทุนของคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติได้ทุนที่ต่างๆแล้วก็นำเสนอผลงานเนี่ยเรียกว่า
ค่ะ
อยู่ในเกณฑ์ที่มีคุณภาพจริงๆค่ะ
ค่ะแล้วมสธเราได้เปิด ระดับปริญญาเอกเนี่ยมาหลายครั้งแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะใช่ค่ะก็แต่ว่าเราเปิดเนี่ยเราไม่ได้เปิดรับเยอะนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขอเรียนว่าปริญญาเอกนี่เป็นกระบวนการคัดเลือกที่ค่อนข้างคัดเลือกคุณภาพแล้วในแต่ละปีนะคะในแต่ละหลักสูตรเนี่ยเรารับ ไม่เกิน10คน
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นถึงได้เรียนว่าเราไม่ได้รับนักศึกษาปริญญาเอกเยอะแยะนะคะถึงแม้จบมาหลายรุ่นแล้วเนี่ยก็คนที่จบปริญญาเอกไปก็ไม่ได้เยอะอะค่ะ
ค่ะแล้วมสธเราเนี่ยมีความแตกต่างยังไงบ้างคะจากสถาบันอื่นในการศึกษาในระดับปริญญาเอกค่ะ
ค่ะ ก็ในแง่ของการเรียนการสอนเนี่ยของมสธ.นี่เป็นระบบการศึกษาทางไกล
ค่ะ
ใช่ไหมคะไม่มีชั้นเรียนเพราะฉะนั้นเราก็ใช้กระบวนการที่เรียกว่าส่งประมวลสาระเอกสารเนื้อหานะคะแล้วก็นักศึกษาก็จะต้องเข้ามารับการสัมมนาเข้มชุดวิชา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในการสัมมนาเข้มชุดวิชาเนี่ยเป็นกิจกรรมบังคับนักศึกษาจะต้องมาเรียนในเรียนก็เรียนวันเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นกระบวนการเรียนน่ะเราออกแบบที่แตกต่างกันเพื่อให้เหมาะกับคนทำงาน แต่ว่ากระบวนการที่เป็นเรื่องของคุณภาพนี้ไม่แตกต่างกันเรียกว่าคุณภาพเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในกระบวนการเรียนมันจะเอื้อต่อคนทำงานนะคะว่าในวันเสาร์อาทิตย์หยุดก็มาเรียนนะคะ1วิชาเนี่ยก็จะมาเรียน3สัปดาห์
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นใน1เทอมบางสาขาวิชาจะเรียน2ชุดวิชาหรือบางสาขาวิชาจะเรียน1ชุดวิชาก็เป็นไปตามที่นักศึกษาลงทะเบียน ก็จะมาเรียนเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็กระบวนการสอบเนี่ยเราจัดสอบที่มหาวิทยาลัยนะคะเพราะปริญญาเอกเนี่ยเรียกว่าจะต้องส่วนใหญ่จะ
ค่ะ
Open Book อะค่ะเพราะนั้นนักศึกษาก็จะต้องเตรียมเราก็จะเตรียมโต๊ะใหญ่ๆไว้ให้เพื่อที่จะได้ นักศึกษาจะได้เปิดตำราบางคนก็ไม่สะดวกมาสอบที่กรุงเทพอาจจะอยู่ที่ใต้สงขลาอยู่ที่พัทลุงอยู่ที่พังงาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็ให้นักศึกษาบอกเลยว่าเราจะไปสอบที่นั่นเราก็อนุญาตให้สอบนะคะระบบของเราเนี่ยยืดหยุ่นมากเพียงแต่ขอให้นักศึกษาบอกว่าพร้อมที่จะสอบที่ไหนเราก็จะจัดข้อสอบไปให้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่ว่าโดยรายโดยส่วนที่เป็นความสะดวกสบายแล้วเราจัดสอบให้ที่หน้ามสธ.ที่ตั้งที่อำเภอปากเกร็ดเนี่ยค่ะ
ค่ะก็ที่นี้ก็มีจัดสอบด้วยแล้วก็
ค่ะ
อาจจะติดธุระที่ไหนก็สามารถแจ้งสอบได้
ค่ะใช่ค่ะแจ้งสอบเราก็จะเตรียมข้อสอบไปให้
ค่ะ
ค่ะ
สะดวกสบายมากเลยนะคะเหมาะสำหรับผู้ที่ทำงาน
ใช่ค่ะคือ ทำงานค่ะใช่แล้วก็บางทีเรา ชีวิตคนเรียนปริญญาเอกอาจจะวุ่นวายเพราะว่าต้องมีงานเยอะมีครอบครัวเนี่ยก็คิดว่าเราจะเอื้อให้มากที่สุดนะคะ
ค่ะเราก็ช่วยเหลือเป็นการเรียนทางไกลแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะแล้วมา คุยถึงเรื่องหลักสูตรกันบ้างค่ะ
ค่ะ
ในสำหรับปี 2559 นี้จะมีหลักสูตรอะไรบ้างที่เปิดรับสมัครค่ะ
ค่ะ ก็ ขอเรียนว่าเราเปิดนะคะใน 6 สาขาวิชานะคะแล้วก็เริ่มรับสมัครเนี่ยตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2559 นะคะโดยสาขาวิชาที่เปิดรับสาขาวิชาแรกก็คือสาขาวิชาศิลปศาสตร์นะคะในแขนงวิชาสารสนเทศศาสตร์นะคะเราก็จะเปิดนะคะในแบบที่ 2.1 ตอนนี้เดี๋ยวหลายท่านอาจจะงงว่าเอ๊ะแบบที่ 1.1 กับ 2.1 นี้แตกต่างกันอย่างไร
ค่ะ
ก็คือแบบที่ 1.1 จะเป็นแบบที่ ไม่มีการเรียนรายวิชา เป็นการทำวิจัยอย่างเดียวนะคะแบบที่ 2.1 ก็คือมีเรียนรายวิชาด้วยแล้วก็ทำดุษฎีนิพนธ์ด้วย
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นในสารสนเทศเนี่ยค่ะในสาขาวิชาศิลปศาสตร์เนี่ยเราจะเปิดแค่แบบที่ 2.1 ก็คือต้องมีวิชาเรียนตามที่กำหนดแล้วก็ทำดุษฎีนิพนธ์ตามหน่วยกิตที่กำหนดในหลักสูตรนะคะ
ค่ะ
ในสาขาวิชาที่ 2 ก็คือสาขาวิชานิเทศศาสตร์นะคะก็เปิดแบบที่ 2.1 เช่นกันนะคะก็เหมือนกันก็คือว่ามีวิชาเรียนแล้วก็มีการทำดุษฎีนิพนธ์ตามกำหนดเวลานะคะ สาขาวิชาที่ 3 ก็คือศึกษาศาสตร์นะคะสาขาวิชาศึกษาศาสตร์เนี่ยเปิดใน 2 วิชาเอกก็คือการศึกษาทางไกลกับ การศึกษานอกระบบโรงเรียนนะคะก็จะเปิดในแบบที่ 2.1 เช่นกันนะคะ
ค่ะ
สาขาวิชาที่ 4 ก็คือสาขาวิชาวิทยาการจัดการนะคะก็จะมีใน 2 แขนงวิชาก็คือบริหารธุรกิจ นะคะก็จะเปิดในแบบที่ 2.1 นะคะส่วนสาขา แขนงวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะคะอันนี้เราจะเห็นว่าเขาเปิดแบบที่ 1.1 ด้วยแล้วก็ 2.1 ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่เรียนไว้มันมีความแตกต่างกันในการเรียนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนสาขาวิชาที่ 5 ก็คือสาขาวิชาเกษตรศาสตร์และสหกรณ์นะคะก็เปิดในแขนงวิชาส่งเสริมการเกษตรแล้วก็วิชาเอกการส่งเสริมการเกษตรและพัฒนาการเกษตรเปิดในแบบที่ 2.1 นะคะแล้วก็สาขาวิชาสุดท้ายก็คือสาขาวิชารัฐศาสตร์นะคะก็จะเปิดในแบบที่
ค่ะ
2.1 นะคะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดของ 6 สาขาวิชานะคะ
ค่ะ
ก็เราเปิดใน 2 แบบแต่รัฐประศาสนศาสตร์จะเปิดในทั้งแบบที่ 1.1 และ 2.1
คือเปิดทั้งสองแบบเลย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ที่ผ่านมายังไม่มีใครเข้ามาในแบบที่ 1.1 เลยนะเพราะว่า บางคนก็อาจจะอยากจะเรียนด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อยากให้อาจารย์ช่วยพูดถึงว่าในแบบ1 2.1กับแบบ2.2
ค่ะ
ค่ะทั้งสอง
2.1
2.1 ค่ะทั้งสองแบบเนี้ยเราควรที่เรียนแบบไหนหรือเลือกแบบไหน
ค่ะ คือ อย่างที่เรียนค่ะว่า แบบที่ 1.1 เนี่ยเป็นแบบที่เน้นการวิจัย
ค่ะ
โดยที่วิชาที่เรียนเนี่ยอาจารย์อาจจะบอกว่าให้ไปเรียนวิชาที่ 1 วิชาที่ 2 แต่เขาไม่คิดหน่วยกิต นะคะเพราะฉะนั้นในการที่เรา จะเรียกว่า เราจะเลือกแบบที่ 1.1 เราก็มั่นใจว่าเราน่ะเก่งวิจัย นะคะแล้วก็เขาจะเป็นหลักสูตรที่เรียกว่าใช้กระบวนการวิจัยตลอดหลักสูตรเลยนะคะอันนี้ก็จะมีผลในเกณฑ์การจบเนี่ยอาจจะต้องทำ
ค่ะ
paper ที่จะนำเสนอผลงานวิจัยอาจจะ2ชิ้นนะคะเพราะนั้นก็จะเน้นวิจัยไปเลยแต่ถ้าเราคิดว่าเราอยากจะเรียนด้วยแต่ฉันก็เห็นตนเองก็สอนปริญญาเอกอยู่นะคะนักศึกษาก็ส่วนใหญ่ก็คิดว่าอยากจะเรียน
ค่ะ
coursework พูดง่ายๆว่าในเรียนในหลักสูตรอาจจะ3วิชา4วิชาแล้วก็เข้ามาสู่การทำดุษฎีนิพนธ์นะคะอันนี้ก็คือความแตกต่างกันนะคะ
ค่ะ ก็ความแตกต่างของทั้งสองแผนสองแบบการเรียน
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณสมบัติเข้าก็จะต่างนะคะเดี๋ยวจะเรียนให้ฟังต่อไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้จะก่อนอื่นเมื่อกี้ที่เรียนว่าระบบการเรียนการสอนของมสธ.นะคะที่ว่าเป็นระบบการเรียนการสอนทางไกลนะคะใช้สื่อนะคะอันนี้ก็ขอมาเน้นย้ำว่าหลายคนอาจจะถามว่าไม่มีเวลาแล้วจะต้องมาเรียนทุกอาทิตย์หรือเปล่า
ค่ะ
จะได้ยินคำถามเสมอค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เรียนว่าเราจัดกิจกรรมนะคะที่จะใช้การเรียนการสอนด้วยสื่อต่างๆนะคะแล้วก็มีกิจกรรมที่เรียกว่ากิจกรรมปฏิสัมพันธ์บัณฑิตศึกษาในรูปแบบของการสัมมนาเข้มชุดวิชานะคะจะเห็นว่าชุดวิชาหนึ่งเราจะสอน3ครั้งครั้งละ2วันนะคะเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
โดยฟังอาจารย์จากมสธ.แล้วก็ระดับปริญญาเอกเนี่ยเราถือว่าเป็นผู้ที่เป็นการศึกษาชั้นสูงนะคะเราก็จะมีวิทยากรที่เก่งๆมาจากสถานที่ต่างๆมาจาก
ค่ะ
มหาวิทยาลัยต่างๆที่เรียกว่าชั้นหนึ่งเราก็จะเชิญมาให้ความรู้กับนักศึกษาของเรานะคะแล้วก็
ค่ะ
แลกเปลี่ยนบางสาขาวิชาก็อาจจะมีการดูงานนอกสถานที่มีการนำเสนอกิจกรรมแล้วก็ผลงานวิจัยต่างๆนะคะก็เป็นกิจกรรมอื่นๆที่สาขาวิชาอาจจะบอกว่ามีความจำเป็นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละหลักสูตร
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นภาพรวมที่เป็นตัวร่วมของทุกหลักสูตรนะคะ
ค่ะก็มีการศึกษาดูงานด้วยไม่ใช่แค่มาเรียนศึกษาจากตำราอย่างเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างบางสาขายกตัวอย่างที่ดิฉันอยู่เนี่ยก็คือการศึกษาในสาขาวิชาศึกษาศาสตร์เนี่ยค่ะก็จะมีการ
ค่ะ
ชุดวิชาเขาเรียกประสบการณ์วิชาชีพมหาดุษฎีบัณฑิตเนี่ยนะคะเขาก็จะให้นักศึกษาเนี่ยต้องไปนำเสนองานในต่างประเทศ
ค่ะ
ค่ะโดยที่นักศึกษาเนี่ยจะได้ทุนเมื่อไปต่างประเทศเนี่ยเมื่อลงชุดวิชาประสบเนี่ยนะคะพูดสั้นๆเนี่ยนะคะก็จะได้ทุนคนละ 25,000 บาทโดยมหาวิทยาลัยออกทุนให้แล้วเราก็จะเลือกว่าจะไปนำเสนอผลงานวิจัยของนักศึกษาเนี่ยที่ประเทศไหน
ค่ะ
ก็จะไปได้มหาวิทยาลัยก็สนับสนุนการสู่สากลเนี่ยค่ะ
ค่ะคือเขาจะไปประเทศไหนเนี่ยเรามีงบประมาณให้
ค่ะใช่อันนี้ก็คือสาขาวิชาศึกษาศาสตร์ออกแบบ
ค่ะ
ว่า จะมี กระบวนการนี้อยู่ในการเรียนการสอนนะคะนักศึกษาเขาก็เวลาเข้ามานี่เขาก็จะตั้งตารอว่าเขาจะไปประชุมที่ไหนไปนำเสนองานที่ไหนอะค่ะ
ค่ะ อ๋อก็เป็นจุดน่าสนใจนะคะว่าเราทำผลงานออกมาแล้วเราต้องเผยแพร่ให้
ค่ะ ใช่ค่ะ
คนได้รับรู้
อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษา
ค่ะ
ไม่เพียงดูงานนะต้องไปเสนอ
ค่ะ
paper อย่างเงี้ยค่ะ
ต้องไปเสนอในเวทีระดับประเทศ
นานาชาตินะคะใช่ค่ะค่ะ
นานาชาติเลย ค่ะน่าสนใจมากนะคะสำหรับผู้ที่สนใจเรียน
ค่ะ ค่ะใช่
ค่ะแล้วอยากให้อาจารย์ช่วยบอกถึงคุณสมบัติหลักๆได้ไหมคะสำหรับผู้ที่จะมาเรียนต่อในระดับปริญญาเอกเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณสมบัติของผู้ที่จะมาเรียนนะคะแต่ละหลักสูตรเนี่ยมีความแตกต่างกันนี่ขอเรียนนะคะวันนี้จะเรียนคุณสมบัติที่เป็นตัวร่วมเบื้องต้นว่าคุณสมบัติทั่วไปเนี่ยก็คือต้องจบปริญญาโทในสถาบันที่เรียกว่าสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษารับรองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ถามว่าเอ๊ะคะแนนเฉลี่ยเท่าไหร่เวลาถามคนจบปริญญาโทและต้องจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เรียนว่าต้องเข้าไปดูในรายละเอียดแต่ละสาขาแต่เท่าที่ได้สังเคราะห์มาแล้วว่าแต่ละเป็นตัวร่วมนะคะบางสาขาวิชาก็รับที่ 3.00 นะคะบางหลักสูตรก็รับ 3.25 บางหลักสูตรก็รับ
ค่ะ
3.5เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่หลักสูตรของเขานะคะเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าไม่ต่ำกว่า3อะค่ะนะคะแล้วก็
แล้วแต่สาขาวิชา ค่ะ
จะต้อง มีเขาเรียกว่ามีอะไรสุขภาพที่เหมาะกับการเรียนปริญญาเอกนะคะเพราะว่าปริญญาเอกเนี่ยไม่ใช่เพียงว่าอาจารย์เขาจะเห็นใบสมัครแล้วเขาจะรับเลยเดี๋ยวจะเรียนให้ฟังต่อไปว่ามันจะมีกระบวนการในการคัดเลือกที่นักศึกษากับอาจารย์ก็จะต้องเห็นตัวแล้วก็มานำเสนอความคิดนะคะความคิดเรื่องของเชิงวิชาการแล้วถึงจะรับนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีวิธีการคัดเลือกที่เป็นระบบอีก
ใช่ใช่ค่ะแล้วนอกจากนั้นแล้วในหลักสูตรของปริญญาเอกเนี่ยอย่างที่เราเข้าใจกันดีว่าคนเรียนหลักสูตรปริญญาเอกเนี่ยต้องเป็นผู้ที่มีความรู้กว้างแล้วโดยเฉพาะเรื่องภาษาด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะก็จะต้องมีการส่งคะแนนนะคะส่งคะแนนภาษาอังกฤษตามเกณฑ์ต่างๆเราก็รับหลายอันนะคะอย่าง TOEFL ก็500นะคะก็จะดูรายละเอียดใน PowerPoint นี้แล้วกันนะคะก็จะเห็นว่า
ค่ะ
เรารับเกณฑ์เยอะนะคะว่าสมัครก็จะยื่นคะแนนภาษาอังกฤษด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าคะแนนภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะเราก็รับทั้ง ของจุฬาก็รับนะคะแล้วก็ของ IELTS TOEFL ทั้งหลายเนี่ยค่ะก็ ให้ดูรายละเอียดละกันนะคะเพราะว่าบอกตรงนี้ก็คงจะเยอะอะค่ะนะคะหลายสถาบันเรารับหมดแล้วค่ะแล้วก็ของมหาวิทยาลัยด้วยนะเขาเรียกว่า
อืมเยอะหลายสถานสถาบัน
STOU EPT เราก็รับเพราะนั้นก็ไปสอบได้นะคะก็ยื่นเกณฑ์ภาษาอังกฤษ
เราก็ ค่ะ
นะคะ แล้วก็เมื่อกี้ที่ทางท่านพิธีกรได้ถามว่าเอ๊ะแบบ 1.1 นะคะ
ค่ะ
เพราะนั้นก็เตรียมรายละเอียดมาให้ว่า แบบ 1.1 ที่เป็นแผนการเรียนที่เป็นการเน้นการวิจัยนะคะ ก็จะเห็นว่าเขาจะมีคุณสมบัติเพิ่ม
ค่ะ
ที่เข้ามานะคะว่าจะต้องเป็นอาจารย์นะคะผู้สอนนะคะในหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยค่ะก็จะบอกว่าจะต้องทำวิจัยไม่น้อยกว่า
ค่ะ
5 ปีนะคะ แล้วก็จะมีการทำ ดุษฎีนิพนธ์เนี่ยค่ะไม่น้อยกว่า 48 หน่วยกิต จะเห็นว่าจำนวนหน่วยกิตน่ะมากกว่าหลักสูตรอื่น
ค่ะ
นะคะ ถ้าเป็นดุษฎีนิพนธ์หลักสูตรที่เป็นแผน 2.1 เนี่ยจะแค่ 36 หน่วยกิต อันนี้ก็จะเป็น 48 หน่วยกิต อันนี้คือความแตกต่าง คือแตกต่างทั้งคุณสมบัติคนเข้าด้วย
ค่ะ
แล้วก็การทำวิจัยด้วย หน่วยกิตที่ทำวิจัย
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีความแตกต่างก็แล้วแต่สาขาวิชาที่เราเลือกที่จะเรียน
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
ค่ะ
มาทีนี้มาคุยถึงเรื่องการคัดเลือกกันบ้างค่ะอาจารย์เวลาคัดเลือกเนี่ยส่งใบสมัครอย่างเดียวไม่พอต้องเข้ามาร่วม
ค่ะ
พูดคุยกันด้วยมีสัมภาษณ์กันด้วยอยากให้อาจารย์เล่าหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ คือขอเรียนกระบวนการนะคะว่าเรามีการรับสมัครแล้วเนี่ยนะคะ นักศึกษาก็จะส่งรายละเอียดตามแบบฟอร์ม และสมัครผ่านเว็บนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวตอนท้ายจะมีเว็บให้ว่าเข้าไปที่ไหน
ให้ขึ้น ค่ะ
แล้วก็ในกระบวนการคัดเลือกเนี่ยค่ะ เราก็ส่งใบสมัคร ในขั้นแรกเนี่ยพอส่งใบสมัครเสร็จทางหลักสูตรนะคะเขาก็จะพิจารณาใบสมัคร
ค่ะ
ว่าจบมาตรงไหมตรงกับเกณฑ์ แล้วขอเรียนว่าเรามีเกณฑ์การคัดเลือกที่โปร่งใสมากเลย
ค่ะ
ในแต่ละหลักสูตรที่ รับนักศึกษาเนี่ยนะคะ จะต้องส่งเกณฑ์เข้าเกณฑ์การคัดเลือกนะคะ เข้าคณะกรรมการบัณฑิตของมสธ.
ค่ะ
ว่าสาขาวิชาที่จะรับมีคะแนนเต็ม 100 มีคะแนนอะไรบ้าง
ค่ะ
นั้นอันนี้เป็นความโปร่งใสในการทำงาน ก็สาขาวิชาก็จะคัดเลือกตามเกณฑ์ที่ได้ผ่านคณะกรรมการบัณฑิตของมสธ.นะคะ แล้วก็คัดเลือก พอคัดเลือก ได้อาจจะได้สัก จำนวนคนมานะคะ แล้วตามเกณฑ์นั้นทางสำนักบัณฑิตก็จะประกาศว่าคนเหล่านี้ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกเบื้องต้น
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะนำมาสู่การที่จะต้องเป็นรอบ2ก็คือ การมาสัมภาษณ์และนำเสนอโครงการวิจัย
ค่ะ อืมก็ต้องคือผู้สมัครต้องมีโครงการวิจัยมาแล้วแล้วก็มานำเสนอให้คณะกรรมการ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ มานำเสนออีกเขาเรียกว่ารอบ2อันนี้รอบแรกผ่านการคัดเลือกในใบสมัครพอรอบ2ก็เข้ามาสู่การทำโครงการวิจัย
ค่ะ
แล้วก็มานำเสนอเลยทำ PowerPoint มาเลยนำเสนอให้คณะกรรมการหลักสูตรอาจจะมี5คน6คนนั่งดูนักศึกษานะคะเพื่อที่จะเสนอความคิดนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่า อย่างประสบการณ์ที่เป็นกรรมการคัดเลือกปริญญาเอกเนี่ย
ค่ะ
ถ้านักศึกษาเนี่ยอยากจะทำวิจัยในเรื่องที่มันไม่ตรงกับศาสตร์เขาเลยเนี่ยทางสาขาวิชาก็แบบเหมือนมีความรู้สึกว่าเข้ามาเรียนแล้วอาจจะผิดหวัง
ค่ะ
มันจะได้เห็นความคิดกันนะคะแล้วก็พอนักศึกษาเสนอความคิดในผลงานในโครงการวิจัยมาตรงกับศาสตร์ตรงกับสิ่งที่เขาอยากได้อันนี้เราก็แบบรีบรับเลยเพราะมีความรู้สึกว่ามันสอดคล้องกับสิ่งที่เขาอยากได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวที่จะทำให้ตัดสินว่าเข้ามาเรียนแล้วเนี่ย ทางหลักสูตรเนี่ยเขามองว่ามาเรียนแล้วเนี่ยต้องเสริมกับสิ่งที่ทำงาน
ค่ะ
ได้ประโยชน์นะคะแต่สิ่งที่เป็นโครงการวิจัยเนี่ยเท่าที่ อาจจะเป็นความรู้สำหรับคนที่อยากจะสมัครแล้วว่าเอ๊ะทำยังไงให้คัดเลือกได้อย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดโครงการวิจัยไม่ตรงกับศาสตร์เนี่ยส่วนใหญ่กรรมการจะคัดออก
ค่ะ อื
เพราะว่า
ม
เหมือนมาเรียนแล้วมันไม่ได้ดั่งใจเขาไง
มันไม่ตรงกับศาสตร์
ไม่ตรงแล้วเราก็กลัวว่าพอมาเรียนแล้วพอไม่ตรงแล้วเนี่ยมาอยู่กับอาจารย์ตั้ง3 ปีนะมันมีความรู้สึกว่าเราน่าจะแบบ
ค่ะ
ผิดหวังทุกข์ทรมานหรือเปล่านะคะเพราะว่าเรียนก็ยากนั้นอันนี้ก็คือส่วนของการตัดสินใจ
ค่ะ
เพราะนั้นอันนี้ก็โยงไปว่าถ้าตัดสินใจเลือกเรียนสาขาวิชาอะไรหลักสูตรอะไรนะเข้าไปดูว่าเรียนวิชาอะไรเราชอบไหมโครงการวิจัยของเขาน่ะเป็นแบบไหน
ค่ะ
เพื่อที่เราจะได้เขียนมาให้ตรงกับศาสตร์เขา นะคะแล้วก็ถามตัวเองว่าชอบไหม นะคะเพราะว่าเรียนเนี่ยก็ลงทุนแล้วก็ค่อนข้างใช้เวลาอยากจะให้
ค่ะ
ตนเองหน่วยงานแล้วก็สังคมประเทศชาติได้ประโยชน์ด้วยไม่เพียงแต่จบปริญญาเอกเฉยๆอะค่ะ
ค่ะคือมาเรียนครั้งหนึ่งเนี่ยก็ต้องได้ประโยชน์กลับไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
สามารถไปทำเกี่ยวกับเรื่องทำงานด้วย
ทำประโยชน์กับ ถูกต้องค่ะไม่เพียงแต่ว่าขอเพียงแค่จบนะคะตนเองมองว่ามันเสียเวลาเสียคุณค่าเชิงวิชาการ
ค่ะ ค่ะก็เพราะว่าต้องเสียทั้งงบประมาณเวลาแล้วก็ต้อง ค้นคว้าเยอะแยะนะคะ
ใช่ค่ะใช่ต้องใช้เวลาก็ขอไปเรื่องของ ค่าสมัครดีไหมคะ
ค่า ค่าสมัครค่ะ
<laughs> เพราะว่าเห็นหลายคนบอกว่าเอ๊ะแล้วเรียนปริญญาเอกเนี่ย ค่าเทอมเท่าไหร่เพราะ
ใช่
อันนี้ถามจากที่เป็นนั่งอยู่เป็นผอ.เนี่ยคนมักจะถาม
ค่ะ
ก็เรียนว่านะคะว่าหลักสูตรปริญญาเอกเราเนี่ยนะคะมี2อัตรา อัตราแรกก็คือภาคการศึกษาละ 65,000 บาท
ค่ะ
ก็ใน5สาขาวิชานะคะ ก็คือสาขาวิชาศิลปศาสตร์นิเทศศาสตร์ศึกษาศาสตร์เกษตรศาสตร์และสหกรณ์รัฐประศาสตร์แล้วก็ รัฐศาสตร์แล้วก็รัฐประศาสนศาสตร์นะคะอันนี้ 65,000 แต่หลักสูตรเดียวค่ะที่เป็นภาคการศึกษาละ 105,000 ก็คือหลักสูตรของบริหารธุรกิจของสาขาวิชาวิทยาการจัดการ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ถามว่าโอ้ 65,000 กับ 105,000 เนี่ยได้อะไรบ้าง
ค่ะ
ก็เรียนว่านักศึกษาที่เข้ามาเรียนนะคะ จะได้หนังสือนะคะในตำราทั้งหลายที่ทางสาขาวิชาคิดว่าจำเป็นในการเรียนนะคะ บางสาขาวิชานี้ถ่ายเอกสาร แล้วก็ให้นักศึกษาเป็นตั้งๆเลยนะคะ
โอ้โห
อันนี้รวมหมดเลยค่ะ นักศึกษาเข้ามานี่ไม่ต้องเสียเงิน
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงของการสัมมนา
ค่ะ
ตั้งกระทั่งเริ่มตั้งแต่ประถมนิเทศเลยนะคะสัมมนาทั้งหลาย
อืม
นักศึกษาจะไม่ต้องเสียค่าอาหาร เราบริการอาหารฟรีค่ะ
ค่ะ
นักศึกษาก็ไปทานกับอาจารย์ เราก็จัดเลี้ยงให้นักศึกษาไม่ต้องเสียค่าอาหารทุกครั้งที่มานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้าจะมานอนพักก็เสียแต่ค่านอนพัก อาหารฟรีทุกมื้อนะคะ มีเบรก
ค่ะ
มีมื้อกลางวัน ถ้ามีกลางคืนก็มื้อเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็รวมไปหมดทุกอย่างแล้ว
รวมหมดเลย
รวมหมดเลย นั่นก็เป็นอัตราที่รวมเรื่องอุปกรณ์สื่อทั้งหลายนะคะ แล้วก็รวมเรื่องค่าใช้จ่ายในการ อาหารด้วย นั่นก็ ถือว่าเป็นหลักสูตรที่ เรียกว่า นักศึกษาก็พอใจอะค่ะ เท่าที่ประเมิน
คุ้มค่าที่มาเรียนกับเรา
ค่ะและที่สำคัญเราเก็บค่าลงทะเบียนนี้แค่ 6 ภาคการศึกษา
ค่ะ
นักศึกษาบางคนแบบว่ารักมหาวิทยาลัยเรียนนานประมาณนั้นนะคะ ก็คิดว่าเอ๊ะเราจะต้องเสียไหมไม่เสียแล้วนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เสียแค่ค่าลาพักการศึกษา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในอัตราเหล่านี้จะเก็บแค่ 6 ภาคการศึกษา ค่ะ
ค่ะ ค่ะในช่วงใกล้หมดเวลานี้อยากให้อาจารย์บอกช่องทางในการรับสมัครได้ไหมคะว่าควรรับเราจะรับสมัครช่องทางไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะ ช่องทางในการรับสมัครนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เข้าไปที่ บัณฑิตศึกษานะคะ ก็เข้าไปที่ รับสมัครนักศึกษาปริญญาเอกนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปคลิกในเว็บไซต์ได้เลย นักศึกษาปริญญาเอกนี้เขาจะสมัครผ่านเว็บไซต์
ค่ะ
นะคะ ก็เข้าไปได้เลยค่ะ ภายในวันที่ 10 15 นะคะ อันนี้ก็เข้าไปได้เลย
ค่ะ15นี้เท่านั้นนะคะ
10 15 พฤษภาค่ะ
15พฤษภา
ค่ะ
ค่ะก็มีเวลาที่จะให้นักศึกษาได้เตรียมตัวนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ช่วยฝากเชิญชวนผู้ที่สนใจค่ะเข้ามาศึกษาต่อกับมสธหน่อยค่ะ
ค่ะ อย่างที่เรียนว่ามสธ.เป็นมหาวิทยาลัยของ การขยายโอกาสนะคะ ก็ฝากว่าในเรื่องของการเรียนปริญญาเอกนะคะ เป็นการศึกษาขั้นสูงนะคะ ก็ขอให้ผู้ที่มีความต้องการมีความพร้อมนะคะ เลือกให้ตรงกับสิ่งที่ตนเองทำงานนะคะ แล้วก็ความชอบของตนเอง เพื่อที่จะทำให้ 3 ปีที่เรียนกับหลักสูตรนั้นเรามีความสุขในการเรียน แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์ในการทำงานสำหรับเรื่องคุณภาพนะคะ เราได้มีเกณฑ์คุณภาพมาตรฐานในแง่ของอาจารย์นะคะ ทั้งภายในภายนอกเป็นอย่างดีนะคะ ในคุณภาพนี้นะคะ ก็ขอรับประกันในคุณภาพของผู้ที่สำเร็จการศึกษาค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็ได้รับข้อมูลกันพอสมควรเลยนะคะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดค่ะสนใจและต้องการสมัครในระดับปริญญาเอกนะคะก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอเลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์วรภามากๆนะคะที่ให้เกียรติกับรายการเราต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ